คาถาบูชาพระรักเมืองนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีโรเมเทวานังพระรักเมืองเทวานังพระภูมิเทวานางทีปะทูปะ ตบุปผังสักการะวันทนางสปูพยัญชนะสัมปันนังโภชนานังสารีนังอุทธกังวรังเตปิตุมเหอนุรักษันตุอาโรโเยนะสุเขนาจา่คำกล่าวขอพรสารหลักเมืองข้าพเจ้าชื่อเป็นคนจังหวดัด ตอนนี้ข้าพเจ้าได้ทำงานเป็นอาชีพอยู่ที่ขอให้ปีนี้ดวงของข้าพเจ้าเปิดรับแต่สิ่งดีๆถ้ามีเรื่องไม่ดีก็ขอให้ขี้คลายโดยเร็วขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่นาที่แห่งนี้มีกินมีใช้ตลอดไม่ขาดสายด้วยเธอ